สวัสดีครับผมอนุชาบีโคตรครับชื่อเล่นชื่อนุชาครับผมเป็นเจ้าของอู่ครับทำทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ครับผม
ที่ร้านทำอะไรบ้างครับ
ที่ร้าน รถยนต์ก็คือจะเป็นพวก ทำรถซิ่งครับผม
อ่า
เซ็ตเทอร์โบ remap
ครับ
ล้อแม็กยางทำช่วงล่างส่วนใหญ่ครับผม
ครับ มอไซค์ก็รับ
รับครับผม
ตอนนี้รถที่ใช้อยู่เป็นตัวไหนครับ
รถที่ใช้อยู่เป็น All New ปี 12 ครับแต่แปลงได้เป็นปี 19 ครับผม
ครับมีแต่งอะไรไปบ้างแล้วครับ
ตกแต่งก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับมีเทอร์โบมีหัวฉีดมีข้อเหวี่ยงทั่วๆไปครับผมของซิ่งนิดๆหน่อยๆ
แต่งอะไรไปบ้าง
ภายในก็มีเบาะ1คู่ครับผม Defi คาร์บอนภายในนิดหน่อยครับ
ขอเหตุผลที่เลือกใช้อีซูซุหน่อยครับ
เลือกใช้อีซูซุเพราะว่า1แต่งไงก็สวยครับประหยัดน้ำมันวัยรุ่นก็ฮิตใช่ครับแล้วก็อะไรหาง่ายทนด้วยแต่งไงก็สวย <laughs> ใช่ครับ
แล้วคนในกลุ่มส่วนใหญ่เป็นรถยี่ห้อไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีซูซุ All New ครับผมเพราะว่าวัยรุ่นเนาะเขาก็ชอบแต่งกันพี่แต่งง่ายแต่งไงก็สวยอ่ะ <laughs> ครับ
เล่าความเป็นมาของกลุ่มรถซิ่งนครพนมหน่อยครับ
กลุ่มรถซิ่งนครพนมก็คือมีมาประมาณเกือบ10 ปีน่าจะได้เมื่อก่อนก็จะเป็นกลุ่ม รถเครื่องเสียงก่อนแล้วก็ผันตัวมาเป็นรถซิ่งซะส่วนเยอะก็เลยตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือเป็นชื่อกลุ่มก็คือรถซิ่งนครพนมกลุ่มตรงนี้คือไว้แลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้แลกเปลี่ยนอะไรหรือว่าตามหาอะไรชิ้นไหนคือบางทีรถเสียรถอะไรก็คือโพสต์ลงในกลุ่มว่าอาจจะมีสมาชิกไปช่วย
เร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีกิจกรรม meeting รถซิ่งนครพนม กับอีซูซุนครพนมครับผมก็คือเราจะมาแชร์ความคิดกันในงานตรงนั้นก็จะมีรถเครื่องเสียง รถซิ่งรถสวยงามรถ circuit ก็จะมีของอีซูซุซะส่วนเยอะแล้วก็ที่เหลือก็คือมาแจมกันมาช่วยกันในงานจัดงานวันที่ 22 เมษายนครับมาร่วมสนุกกันที่แขวงกรมทางท้ายเมืองนครพนมครับผม
สุดท้ายอยากให้พี่นุชาฝากร้านหน่อยครับผม
ก็ร้านก็ดูได้นะครับก็จะมีร้านมอเตอร์ไซค์ฝั่งนู้นรถยนต์ฝั่งนี้ครับผมก็ทำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับรถครับผมร้านอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมครับผมอยู่ในตัวอำเภอเลยครับหาง่ายๆครับผม <laughs> ช่องติดต่อก็คือ Facebook ครับผมก็ชื่อเฟซอภิชาติพีโคตรแล้วก็เบอร์โทร 0897723289 ครับ ก็อยากให้เชิญชวนนะครับชาวนครพนมนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับสนุกด้วยกันร่วมกันครับผมก็จะได้รู้ว่าบ้านเราก็มีรถซิ่งเยอะเหมือนกันนะครับโอเคครับผมก็ออกมาแล้วนะครับสวัสดีครับ